โอ้โห พอเล่นปุ๊บคุณเขาก็วางเลยนะไอ้นี่ตัวอะไรเอ้ย
นินจา นินจา
คิริโตะครับ
คิริโตะ คิมิโตโนะหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฮะทำไมมันเป็นรูปไอ้ ดูดซ่วมอย่างนั้นนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้เรา Skibidi มาเต็มเลยนะ
มาสามสิบเก้าตัว
เกมนี้เราต้องวางแผนดีๆนะ เพราะเมื่อกี้เราตุยตรีเย่ไปเลย ฐานทัพเรา โอ้ตืบโอ้โห ตัวพี่นายโหดอยู่นะเนี่ย
ลอย ก็มันอัปเกรดแม็กแล้วครับ
จริงเหรอ ตอนนี้คุณเขาซื้อแล้วนะทุกคน แล้วเราเดี๋ยวเราจะดูว่าอัปเกรดต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ ใช้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท โอ้โห ตอนนี้เงินยังไม่พอนะทุกคน
ยากมากเลยครับ
อัปเกรดตัวนี้ก็รอไหม โอ้โหนี่ก็สามร้อยยังอัพอะไรไม่ได้เลยนะคุณเขา
ตีเลย
ต้องรอก่อนนะจ๊ะ ต้องรอก่อน
เอาไม่เอาตัวนี้ได้ไหม ไอ้
ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ลอย โอ้โห ลอยได้ด้วยอ่ะ เต้จุง อ่ะ เดี๋ยวเราอัพตรงนี้หน่อยไหม อัพตรงนี้หน่อย ตึ๊บ อ่ะ อัพไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรารอนะ ตอนนี้เราอยู่ wave ที่แปด
ไม่ต่อแต่ฉัน
โอ้ยตอนนี้เจ้าเรา Skibidi Toilet รีบบุกเราแล้วนะคะทุก
หยุด auto skip ก่อนครับ
คน เราต้องรีบตั้งฐานเรานะ
หยุด หยุด auto skip หยุดหยุดหยุด
ไปคุณวิ่งเลย วิ่งไปอัปเกรด
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ ตัวนี้เงินไม่พอ เออตัวนี้อัพได้อัพเลยคุณ
ตัวนี้ไหม
ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้อัพได้ อัพตัวนี้ก่อน อ่ะพอหมดตังค์หมด
ปูเดี๋ยวว่าตัวนี้
อ่ะ อัพได้ อัพได้ เออ อัพไปแล้วจ้ะ อันนี้ยังไม่พอนะ
เฮ้ยปกติมันติน
มันหลับ มันหลับ ของพี่นายหลับ ของใครอ่ะ
ปกติ ตอนพี่นายตับปกติมันติน
อ๋อปรสิตมันสิงพี่นายนะ
เย่จะจะไปตินตินติน
มาสิงทำไมเนี่ย
แล้วก็ตาย
โอ้
ใจ
อ๋อถ้ามาสิงเราแล้วแล้วเขาจะตุยใช่ไหม
จริงเขาก็ตาย ใช่เขามันตุยได้ง่ายครับ
โอเคเลย
มันไม่ได้ตุยง่ายหรอกครับมัน
อีจุปู
เราอัพอัพหน่อยอัพหน่อย
มันเลือดก็เยอะนะครับ
อัพอีจุปูโยเต็มเมน
โอ้ my god โอ้ โอ้ บอส บอสหรือเปล่า บอสหรือเปล่า
ได้ตาบอส
ไม่ใช่บอสครับตายง่ายมากครับ
บอสตัวนี้ตา ใจตา
โอ้ตายง่ายมากเหรอเอาเอาถ้างั้นก็ตายไปเลยจ้ะ
นี่ไงครับ
ตาไปเลย
รีบตายไปเลยจ้ะ
ตายเนี่ย
โอ้โห
โอ้
นี่ดีโดนทับเทียม
wave ที่สี่แล้วนะทุกคน
กินเรียบแบบตุยเย่ ตุยตุย
มา
ดูสิว่าเราจะผ่านหรือเปล่า
ตัวกิบีดี
เทียมปลอมตัว
พี่นายลงไปกี่ตัวแล้วครับ โอ้ พี่นายทำไมหลับแล้ววะ
อ๋อมันโดนระเบิดครับโดนระเบิด
มันโดน
จริงโอ้
ปูต้นหนู
โอ้
อ๋อพี่นายเร็วๆเร็วๆพี่นาย
ตัวหยับ
มัน
อ๋ออัพ
หนูกินตัง
มันไม่ครับ
ตัวนี้ได้ อัพตัวนี้ได้คุณ
ได้ไหม
อัพตัวนี้ อัพตัวนี้เท่าไหร่
มันไม่ครับ
พันห้าอัพไป จัดไป อัพแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห
ปูแต่หูปันแล้วแต่หูปันแล้วต้นหนูแต่หูปัน
เลือดลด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  เออโอ้ได้หูฟังด้วย เท่มาก เท่มาก เท่มากเอาจุดไปเลยจ้าผู้ผู้ก็จุดไปเลย
อยู่ไปอยู่ไป
โอ้โห มีหูฟังเท่ เท่จุง
นี่ตีโดนทับ
โอ้โห เราไปดูตรงนู้นเดี๋ยวเราไปอัพอีก
ตีดี
เดี๋ยวเราเตรียมอัพอีกนะ โอ้โห จะมีตัวรอดหรือเปล่าเนี่ย
แอปเออยู่ปูไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เขาเออมีที่เช็ดเอเจนทำไมไม่วาง
อ่ะอ่ะมีอะไรตัวไหน เอาวาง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 เลยแล้ววาง
นี่ นี่ตอนนี้จะ
เอา
ถัดโตหาโตมันหาโต
เอา อัพอัพอัพโอ้อัพยังไม่ได้อีก อัพเกรดอะไรอีก โอ้โห มีแต่อัพตัวสูงสูงอ่ะ โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ เราจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย
เออหนูอัพเกียร์
ตอนนี้เรากำลังลุ้นสุดชีวิตนะทุกคน
เอาเจ็ดตัวนี้ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่ายังไม่พอครับ มันใช้พันห้าครับ
เจ็บได้ตัวแย่ว
อืม
ถ้างั้นหนูวางในท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวเราอัพตัวนี้เลย
วันนี้
ปึ๊บ อ่ะ อัพได้เลยครับคุณเขาปึ๊บ เต็ม max แล้วนะ
เต็มแล้วเป็นเปลี่ยน
เต็ม max แล้ว อ่า อ๋อ เป็นปืนเลยเหรอ อ๋อ จากผู้เป็นปืนเลยนะ อ่า อัพเลย อัพเลยคุณหกร้อย
ไม่ได้
หกร้อย อัพเลย นี่ไง
อันแล้ว
อัพปุ๊บ เต็ม max แล
เต็ม้
ว
เต็ม
เหลือตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้พันห้าอ่าตัวนี้อีกสองพัน
เจ็ดตับตัวนี้
ที่ตก
ห้าตัวรอก่อนนะ โอ้โห Skibidi มาอีกแล้ว
ตับตัวนี้
โอเค นี่สองพันนี่อัพไม่ได้ ยังไม่มีตรุย ยังไม่มีตรัง โอ้โห มามาเจ้า Skibidi ดูสิ
น่ารักนะ
นี่ตาตาไป
เจ้าจะรอดพ้น
เฮ้ย
ยาเบ
เราไปได้ไหม
เฮ้ยระเบิดจ้า
โอ้โอ้ my god โอ้
อืมตาตา ไป
อ้ว
my god โอ้โหระเบิดลงพี่นายอย่างเดียวหลับไปเลยจ้ะ ฝันเลยจ้ะพี่นาย
เอื้อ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 
อะตึบอะตึบ โอ้โห
มันต้นเอียมันต้นให้เอีย
สู้สู้สู้มาก เอาดูสิว่าเจ้า
ต้นเอีย
จะผ่านเราไปได้ไหม หรือเราจะผ่านเจ้าไปได้ไหมเฮ้ย อัพได้แล้ว อัพได้แล้ว ตัวนี้ตัวนี้สองพันเฮ้ยสองพันห้าสองพันห้าอัพปึ๊บ
ภูเขารอที่เจ็ดเอเจน
โอ้โหเต็ม max แล้วจ้า เต็ม max โอ้โห
โอ้ ตัวนี้พี่ต้องมา
ทำลายล้างเลยจ้ะ โอ้โหบอสบอส
ตัวนี้ไหม
บอส บอส นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
แล้วก็มีบอสเหมือนกันครับไททัน
นี่พันห้า ได้เลย ได้เลยคุณปึ๊บอาจัดไปเต็ม
สี่เป็น
max แล้ว
แต่ นี่ดี
อือหือ
อืม อืมอืม
มาสิ Skibidi
ใช่
วันนี้เราทำได้ดีนะ น่าจะได้ดีแหละ น่าจะชนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะใช่ครับ
ต้องต้องดูอีกทีหนึ่ง ต้องดูอีกทีหนึ่งหรือต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ พี่นายเราควรต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมครับ
เอออืมเขาอัปเกรดแม็กทั้งหมดแล้วยังครับ
อ่า อีกตัวหนึ่งครับ เหลือรอตังครับ เดี๋ยวจะอัพอีกตัวหนึ่งใช่
ที่เจ็ด
รอตังก่อน
อีเจ็ดเจ็ด
อ๋อตัวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยัง ตังยังไม่พอครับ เอาตรงนี้ เออปึ๊บ เออ
ปี
อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด
เจ็ดดูดี
อ่ะ อัปเกรดรัวๆ เอาหมดเงินหมด โอ้โห Skibidi มาเป็นขบวนเลยจ้ะ
ตาบอดจิ๊บ
เมื่อกี้เราตายที่ wave ที่เท่าไหร่พี่นาย wave ที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
เออพี่ เว็บที่ห้าเว็บที่ยี่ห้าครับ
มันไม่ตับรู้ตับตัวนี้ตับรู้ตับตัวนี้
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ wave ยี่สิบสามแล้วดูซิว่า
อ้าวบอสมา
กลยุทธ์นี้เราผ่านไหม
มันไม่เขาทำไงบอสมา
บอสมาก็ลุยเลยสิจ้าจะรออะไรล่ะจ๊ะ
นี่ นี่ไงบอสบอสบอส
มันเลือกเป็นหมื่นนะครับ
คุณไปอัปเกรดคุณไปอัปเกรดตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้ อัพอัพ
ตัวนี้เอฟอัพปิ้น
อัพ อัพ อัพเลย อัพอีก โอเค เต็ม max เต็ม max เต็ม max เลย
บาบาบูนะแต่
มันทำหลับได้ด้วย
อืมเดี๋ยวไปอัพอีก เออ ไม่ยอม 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 โอ้จัดไป
เออเออ
จัดไป จัดไปจัดไป
เออ
จัดไป
เออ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 
จัดเลยพี่นายจัดเลย โอ้โหพี่นายเก่งมากเลยตุยย่าง ตุยย่าง ตุยตรีเย่แล้วจ้ะ ตุยเดี๋ยวนะ
เต็มมองเพลงแล้วครับ
เซมงเท่ง เซกระดิ่งกระดิ่งเลยจ้ะเอาซื้ออีกเหรอ
อันตัวนี้ อันอันตัว
อ่ะ จัดไป
ยิงได้
เอาตรงไหนครับ
ปิ้น
เออ up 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 รัว เฮ้ยเหมือนยังต้อง up อีกเอาเงินหมดโด
แต่หน้าตัวนี้
เอาเงินหมดเงินหมดเดี๋ยวรอก่อน
ตัวนี้เต็ม
อ่ะได้แล้วเต็ม max ปึ๊บจึ๊บ
ยิง
นี่เหลือเงินหกสิบสามบาท
อืม เห็ดตัวนี้
อ่ะเลยตอนนั้นต้องใช้ตังค์สองพันนะต้องรอนานเลยคุณเขาร้องเพลงรอเลยโอ้โห
รู้สี่หมื่น
โย
มาแล
โยโย้
วโอ้
โว
my god
วาวีเดโววิโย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 วี
ไปดูซิไปดูซิว่าเราจัดการได้ไหมโอ้โหบ
เดโ
รู้เท่าไหร่เนี่ย
อสมาแล้วนะพี่นาย โอ้โหมาเป็นขบวนขบวนพาเหรด Skibidi เลยนะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ทำไม
จัดไปเลยพี่นายจัดเลยจัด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 เต็มโอ้โห
อ๋อไม่มีปัญหา
โอเคเก่งมาก
ไม่มีปัญหา
ตอนนี้เราอยู่ wave ที่ยี่สิบห้าแล้วนะ wave ที่เราตุยไปเมื่อกี้ตอนเล่นกับพี่หนูดี
แต่อันนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่ไททันนะครับ ถ่าย
โอ้โหโอ้โห
อืมอืม มันไม่
ไหนไหนมายังมายัง
มันไม่ตั้มหนูที่ว่าตัวนี้ไปด่านหน้าดีกว่าตับ
เราอัพได้เลยนะอัพเลยไหม อัพเลยได้เลยนะเอออัพไปเลยชิวๆ ตังเราเยอะแล้วอัพเลยพี่ขุนโอ้โหมาเป็นขบวนเหล่า Skibidi
นี่ตี
เดินพาเหรดกีฬาสีมาเลยจ้ะ
ตนทับ ตีเดตีตี
สีชักโครกโอ้โหระเบิดมาด้วยไปดูไปดูไปดูข้างหน้าคุณไปดูพี่นายโดนระเบิดพี่นายต้องหลอกล่อไว้ให้พี่นายหลับไปเลย
เออ
หลอกล่อพี่นายเป็นตัวหลอกล่อ
มันไม่ตับตัวนี้ไปต่อ
ไม่ใช่ครับตัวโหดอย่าระเบิดอย่าระเบิดตัวโหด
โอ้โอ้ โอ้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  จัดไปจัดไป
ตัวนี้ตัวนี้ไม่หยับนะเพราะว่าเอาแต่มาป้อนตันได้
อ๋อใช่เราต้องซื้อตัวนั้นอีกเราเอาอีกไหมเอาอีกไหมสักตัวคุณเอาไหมเอาตรงนี้ไหม เอาไหมเอาเอาก็ได้เนาะเอา
อืม
up เลยคุณ up เลย
ที่ไหน
up ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้
เออ up ไปเลย อ๋อรอตังรอตังตังไม่พอ อ๋อมันไม่หลับใช่ไหมเราก็ต้องซื้อตัวที่มันไม่หลับนี่แหละ โอ้โห
อืมอืมอืม
มาเป็นขบวนอีกแล้วพี่นายเจ้าบอส Skibidi Toilet ต้องเดินฉันแน่
เป็นพายเยพายเยพายเยเลย
อ่ะฮะ
ทุกคนเราจะช่วยเรานะว่าเราจะผ่านหรือเปล่าอุ้ยมาเยอะมากเลยหัวส้วมทั้งหลายแหล่
อืม อื ม จำได้ใหญ่
มาเลย
ใช่ไปอัพได้อีกยังอัพยังอัพยังอัพตัวนี้อัพตัวนี้
ยิง
อัพตัวนี้ตึ๊บ อัพเลยครับโอเคนี่คือกลยุทธ์ของเรา ที่เราจะผ่านด่านเราเจ้า Skibidi ไปได้หรือไม่
ตอนต้องจะไปที่ถอยเด็
เราอัพหมดแล้วเหลือตอนนี้ตัวเดียวที่เรายังไม่ได้อัพคุณเขา
นี่ครับ
ตัวดี
รอสักหน่อยก่อน เขารอก่อนอ๋อคุณอัพได้แล้วอัพได้แล้วตึ๊บอัพเลยอัพเลยโอเค
แล้วเราต้องเหยียดตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ใช้ห้าพันครับใช้เยอะมากต้องรอตังห้าพันก่อน โอ้โห
ตัวตัวนี้ตายเยอะมากเลยครับ
เฮ้ย
ของหนูหกพัน
โอ้ใช่อันนี้ของพี่นายแบบอัพสี่หมื่นใช่ไหมโอ้ตอน
ครับ
มันไม่ตับ
นี้พี่อัพพี่นายอัพถึงสี่หมื่นหรือยัง
เอ้ยยังครับ
โอ้พี่นายเทพมากเลยอ่ะ
เออเพราะว่ามันมีกล่องทองเพราะว่า
สูงสุดเท่าไหร่พี่นายสี่หมื่นหรอโอ้โหสู้ๆพี่นาย
ผม ครับ
พี่นายต้องฟาร์มเงินไปก่อน
ยา
พูดไปกัน
โอ้ บอสเจ้า Skibidi Toilet มาอีกแล
ไปจะจิบรอ้ตัว
วมาเลยไม่กลัวหรอกมาเยอะๆไปดูซิไปดูฐานทัพเรา
กินหนึ่ง ตูม ของทับ
ไปดูตรงนี้ไปดูตรงนี้เออเดี๋ยวมันมาแล้วเนี่ยว่ามันจะ
ของทับตู้ไหวไหม
สู้ได้ไหมเอ้ยเราต้องอัพตัวไหนอีกนะ
มันไม่ต้องดูแต่พยาตามมันไม่ได้ได้อยู่ว่ามันถึงเท่าไหร่แล้ว
อ๋อโอเค ตืบตืบโอ้โห
อื ม
ชิลมากเลยทุกคน
เห็นแล้วหนูไป
มันทับตัวทับ
โอ้
ตรงนั้น
เราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะไหมพี่นาย
พเย
เออก็เยอะนะครับ
นี่ เยอะ
ใช่อันนี้มัน
ก็น้อย
มาก
โหมด hard นะเนี่ยโอ้
ครับน้อยน้อย สี่หมื่นแม็กแล้ว
โอ้
ไม่ดู
ตอนนี้พี่นายอัพสี่หมื่น
ไม่ดูตัวนี้
max แล้วนะ
นี่ดี
วงสี่สิบครับ
ไปเหยียบ
โอ้โหมาเลยเจ้า Skibidi มาเยอะๆเลยนะ
นี่ตอนตั้ง
ถ้าหนูลบตัวออก
ดีเจ Skibidi Toilet
บาซูก้า
โอ้โหเจอเราสิ
บู ม
บาซูก้าก็บาซูก้าสิเจอเราเข้าไปนะ ตุยตรเย่ตรเร่ตรเร่เลย
เพแน่นอน
ตุ้ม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 
ตัวนี้ทำไมมัน
นี่กองทองนี่กองทอง
โอ้โหมีตัวหลุดไหมคุณขาวมีตัวหลุดไหม
โอ้โห
ไม่กองทอง
โห
คุณคุณมีตัวหลุดไหมมีตัวหลุดไหมหลุดได้ไหมหลุดได้ไหม
ไม่มี ไม่มีตับ
มันหลุดไม่ได้ครับ
โอ้โหโอ้โห
อยู่แน่
จัดไปจัดไปจัดไปอืม
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่แน่
ตุยตรเย่ตุยตรเย่ตุยไหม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 
ตอนนี้อยู่แน่
โอ้หลุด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 หรือเปล่าโอ้ my god หลุด
หยุด
ดูครับ
เหรอ
จับมือ
ซื้อได้ซื้อเออ
พี่นายซื้ออีกพี่นายซื้อตัวนั้นอีกพี่นายน่าจะซื้อตัวตัวใหญ่อีกโอ้โหพี่นายซื้อแล้วตอนนี้พี่นายซื้อไปสามตัวแล้วนะ
บอกครับใส่ ครับ
ไปใจจิบ
อัพหรือยัง
หนูขายตัวทั้งหมดแล้ว
จำ
ตัวที่มันตัวเล็กๆนะครับ
โอ้
หายหมด
หนูอัพยัง
พี่น้าแต่ใจท่านให้หน่อยเอาแต่ใจท่าน
โอ้รัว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 นี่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 แล้วเขาไปดูใกล้ๆได้ไหมคุณขอเดินไปดูใกล้ๆสิ
เจอของขวัญ
จะไปดูสิ เออนี่แหละตรงนี้แหละไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้
นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจัดรัวๆเลยพี่นายตอนนี้อันนี้พี่นายอัพหรือยังนี่สี่สิบหรือยังโอ้โหเหลือสี่หมื่น
มันไม่ตั้งตัวนี้ไม่ตัวไม่หัวเลยครับ
พี่นายรอตังอยู่โหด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 ทุกตัวตอนนี้
ตัวนี้ไม่
เรามาผ่านมาถึงตรงนี้ได้แปลว่าโหดทุกตัว
ครับ
ใช่ไหมพี่นายโอ้โห พี่นายมีไททันทั้งหมดสี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหโหดโหดไหมล่ะโหดไหมโหดไหมเจ้า Skibidi ไม่จัดไปเลยจ้ะจัดไปพี่นาย
ตู้ โดนกล่องทองเป็นไง
ต้นต้น
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาเลย
ไปมา
ดีเจ Toilet
ตอนนี้ตี
โอ้โห
ดีเจ Skibidi Toilet
ตัวรับ ดีเต
เฮ้ยโอ้โหยิงได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ดีเต โฮ
ครับตัวนี้หมด
พี่นายอัพยังสี่หมื่น
จะจะไปปล่อย
ยังครับเงินเยอะไปเงินน้อยครับน้อยหนึ่งหมื่น
โอ้โหตีไกลด้วยนะ ตีไกลมาก
ตูมตูมตูม
ตุ๊บ จัดไป
ตะตะไปยาเบตะตะ
ไอ้ตัวระเบิด
ไปเราไปดูไปดูตรงนู้นเราไปดูตรงนู้นเราเร็ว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 
ตะเบ ตะเบไปดูตะเบ
หยุดเลยระเบิด
ขีปนาวุธก็มานะ พกขีปนาวุธมาด้วยเจ้า
อย่าระเบิด
มาตะตะ
Skibidi
ตัวโหดมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผม
ตัวโหดมาแล้วเหรอ
ครับ
ตัวโหดใครอ่ะ
ตัวยังไงที่พวกเรากำลังตีมันอยู่นี่ครับ
ตัวโหด Skibidi เหรอ
นี่ได้ตัวนี้โหด
ตัวไหนโอ้โห มันเป็นมดหรือเป็นหัวส้วมนี่โอ้โหตุยละตุยตุยแล้ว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 
มันเป็นหัวต้วมตับ
หัวเรามันตุยแล้ว
ตุยแล้ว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  ตุยเลยจ้ะ
หัวตั้มมันตุยแล้วหัวตั้มมันตุยเย่แล้ว
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่เว็บที่สี่สิบแปดแล้วนะ
มันตะมอนเต้นมันตะมอนเต้นแล้วหัวหน้ามันไม่บอสมาแล้วเราไปดูบอสตอน
ไหนไหน ไหนบอสอยากเห็นหน้าบอสโอ้โห
นี่นี่ตีบอส
นี่ไงจีแมนอยู่ตัวนี้ครับ แล้วมันจะตายแล้ว
มันจะตายแล้ว
เลือดกล่องทอง
บอสจะตายแล้ว
ตัวเทพมาได้ทำอะไร
เทพเทพเทพเอาไว้เอาไว้รอรอเอาไว้รอรอ โอ้ โอ้ ทุกคนเราชนะไปแล้วนะโอ้โหเล่นยาวนานมากเลยเกมนี้ปรบมือให้ สำหรับแบบนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะบุยบุ
ปุยปุยกับปุยปุย
ย
ปุย